สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับใกล้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั้มไลค์ปั้มติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ ใช้งานง่ายด้วยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายเลยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ทุกคนเลื่อนลงมาเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มหัวใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ก็จะมี ราคาแตกต่างกันไปนะครับนี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่แบบนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้กลับมาที่หน้า TikTok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็มีอยู่ 6 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำนะครับ 10 หัวใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 หัวใจให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงออเดอร์นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 4 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านแอดมินผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน QR Code ผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอด หัวใจขึ้นยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดหัวใจขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 1-2 นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั๊มหัวใจ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ